ทีนี้คำว่าชาติก่อน ภาษาคนหมายว่าการเกิดครั้งก่อนครั้งที่แล้วมาเรียกว่าชาติก่อน ทีนี้ถ้าภาษาธรรมะก็คือการเกิดตัวกูครั้งก่อน เกิดในชาตินี้ไม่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 ได้ไม่ได้เกี่ยวกับชาติก่อนในชาตินี้มันเกิดตัวกูหลายหลายครั้ง ไอ้เกิดตัวกูครั้งก่อนนั่นก็คือชาติก่อน มันคิดเป็นตัวกูอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้น แล้วเปลี่ยนมาเกิดความคิดอย่างอื่น อันนั้นก็เลยกลายเป็นชาติก่อน ความคิดเรื่องใดตัวกูของกูเป็นอย่างไรมีอะไรได้อะไร เป็นของกูครั้งก่อนนั่นแหละคือชาติก่อน ที่ชาติหน้าชาติหน้าก็เหมือนกันอีกอะ ที่จะเข้าโลงไปเกิด นั่นแหละคือชาติหน้าของภาษาคน แต่ถ้าภาษาธรรมแล้วที่มันความคิดอยู่ตัวกูที่มันจะเกิดต่อไปต่อไปในข้างหน้าที่ยังไม่ทันเกิดเดี๋ยวนี้ ก็จะเกิดขึ้นมานั่นเรียกว่าชาติหน้าชาติหน้า เราจะมีชาติหน้ากันวันละหลายหลายครั้งก็ได้ถ้าเราเปลี่ยนความคิดมากได้มากครั้งเรื่องตัวกูเรื่องของกูอย่างนั้นอย่างนี้ เดี๋ยวคิดอย่างนั้นเดี๋ยวคิดอย่างนี้ เป็นเรื่องตัวกูอย่างนั้นอย่างนี้เป็นเรื่องของกูอย่างนั้นอย่างนี้เป็นเรื่อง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 ไปเรื่องหนึ่งก็นับว่าเป็นชาติชาติหนึ่ง ถ้ามันมีคิดเลวคิดดีคิดชั่วคิดอย่างสัตว์คิดอย่างคนคิดอย่างเทวดาคิดไปได้หลายหลายอย่าง ในเรื่องชาติที่จะคิดต่อไปนั่นคือชาติหน้า ถ้าภาษาคนธรรมดาก็ต้องตายก่อนเข้าโลงก่อนแล้วไปเกิดชาติชาติหน้าครั้งเดียว อย่างนี้มันเรื่องเรื่องของภาษาคนมุ่งหมายทาง วัตถุทางร่างกาย ทางจิตที่เกี่ยวกับร่างกายมากเกินไป ไม่ได้เกี่ยวกับสติปัญญาหรือวิญญาณที่เป็นสติปัญญา รู้จักชาติก่อนชาติหน้าไว้ให้ดีๆให้รู้จักในลักษณะที่ควบคุมมันได้